อ่าสวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ จะพามาดูการทำงานของรถไถฟอร์ดนะครับหกหกสี่ศูนย์ครับ คันนี้คันนิวฮอลแลนด์นะครับ ปีเก้าหกเอกสารเล่มทะเบียนครับอุปกรณ์ติดรถจะได้ ดันหน้าแคงหลี และเจ็ดจาน ซี เอ็ม ที ครับเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนครับ อ่าสำหรับวันนี้นะฮะมาทำงานรับจ้างครับผม ระหว่างที่ยังไม่ได้ขายนะฮะ ก็เอามาใช้ก่อนครับผมมาทดสอบประสิทธิภาพด้วยนะฮะ แปลงนี้ดันมา สองวันแล้วนะครับ มาสองคันนะฮะ นู่นอีกคันครับ หกสี่ศูนย์นะฮะ สำหรับรถคันนี้นะครับเช็คสภาพไว้แล้วนะฮะยางใหม่สี่เส้น ราคาตั้งไว้ หกแสนเก้าหมื่น บาทครับต่อรองได้ส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับ เครื่องฟิตใหม่นะครับรถคันนี้ครับ นิ่มเลยนะฮะ พร้อมใช้งานครับผมระบบไฮดรอลิกดีพวงมาลัยเบาครับ อยู่ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะฮะ ถ้าสนใจนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์ นะครับมาดูรถมาทดลองขับได้นะครับ สภาพสภาพตามรูปที่เห็นเลยนะครับรถนะครับ คันนี้เลยนะฮะ รูปตัวจริงครับ ราคา หกแสนเก้าหมื่น บาทนะฮะหกหกสี่ศูนย์คันนิวฮอลแลนด์ปีเก้าหกครับ พร้อมใช้งานนะครับผมรถเช็คไว้แล้วนะฮะ นี่นะครับสภาพสภาพพื้นที่ครับผม มาสองคันนะนู่นอีกคันครับ มาดันที่นะฮะปรับระดับ นี่ครับ สำหรับท่านที่ชอบนะครับ รถไถฟอร์ดรุ่นหกหกหกสี่ศูนย์นะฮะ คันนิวฮอลแลนด์ปีเก้าหกนะครับคันนี้ครับ ราคา หกแสนเก้าหมื่น บาทนะฮะโทรศัพท์มาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์ ครับ เราจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับผม